สาธุคุณพระคุณเจ้าดลบันดาลใจให้ลูกช้างวันนี้ได้รับจองด้วยเถิดสาธุ
ฉันจะคอย support เธอเอง
ฉันจะคอยดู
จองเลยไหมคะคุณคิง
ฮะฮะฮะ
ทุกคนวันนี้ติ๊กนัดลูกค้าไว้ให้มาดูรถ Vios ยังไงช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะคะมาช่วยลุ้นกันว่าติ๊กจะได้รับจองรถหรือเปล่าค่ะ
เอ๊ะแล้วเครื่องยนต์เท่าไหร่ จะประหยัดแค่ไหนกันเชียว
โอ้ยเรื่องเครื่องยนต์น่ะเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี และที่สำคัญยังรองรับน้ำมัน E85 ด้วยนะ
แล้ววีออสจะลุยได้ดั่งใจเธอเหรอ
ได้แน่นอน เพราะช่วงล่างที่มั่นคงและแข็งแรงรองรับทุกสภาพถนน
แล้วเดอะแก๊งเธอล่ะ จะพกไปได้ทั้งหมดเหรอ
โอ้โห ได้แน่นอน เพราะห้องผู้โดยสารที่กว้าง นั่งสบาย และวิสัยทัศน์ที่ดี
โอ้ย ถ้าดีขนาดเนี้ยต้องใช้เงินก้อนใหญ่แน่ๆเลย
No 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 ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดอย่างแน่นอน เพราะว่าค่าใช้จ่ายในวันออกรถเพียง 1,999 บาทเท่านั้น
จองเลยไหมคะคุณคิง
ครับจองครับ
จองเลยนะครับ
ครับผม
<laughs> รถดีโปรโมชั่นดียังไงก็จอง
เคยอมก็ได้ของเขาดีจริง